สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่บานเย็นสุนันตาค่ะ ที่นี่คือบ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เออสระนี่คือขุดเองใช่ไหมคะเป็นน้ำที่ไม่ได้สูบไม่ได้แบบไหลผ่านจาก
ใช่
ที่ไหนเลยใช่ไหม
ถ้าช่วงที่ นาแล้งหรือว่า ช่วงที่ชลประทานปิดน้ำมาโลก็จะต้องใช้น้ำบาดาล ของแม่จะมีน้ำบาดาลอยู่มุมข้างๆที่ตรงไว้
พื้นที่ทั้งหมดที่ทำการเกษตรนี่มีเท่าไหร่คะ
พื้นที่ทั้งหมดมี13 ไร่
แล้วพืชนี่ปลูกอะไรบ้างคะมีต้นอะไรบ้าง
พืชถามว่าแม่ปลูกอะไรบ้าง
ค่ะ
มันหลากหลายมากลูก200 กว่าชนิด เพราะฉะนั้นถามว่าปลูกพืชกี่ชนิด200 กว่าชนิดนี่จะเรียงให้หมดเลยไหมก็ไม่หมด แต่ว่าหลักเลยคือแม่ทำข้าวเป็นหลักค่ะ ทำข้าวอินทรีย์ก็คือ จะเป็นข้าวกำเหนียวดำกำดอยสะเก็ด ซึ่งเป็นข้าวดั้งเดิมโบราณของชนเผ่าไทลื้อเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเอกลักษณ์ของดอยสะเก็ด อีกอันนึงก็จะเป็นข้าวแก้วล้านนา ข้าวแก้วล้านนาก็ อาจจะเป็นข้าวเม็ดใหญ่ๆพวกเราอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเม็ด ป้อมๆอ้วนๆเหมือนกับข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วหลากหลายสายพันธุ์ค่ะทั้งหมด9 ชนิด ก็ ใช้ปลูกที่นี่นะคะ
นี่มีคนงานช่วยไหมคะ
รวมๆเป็นพื้นที่
ตอนนี้แม่โชคดีที่ได้คนมาช่วยอยู่2 คนลูก ในโครงการเยียวยา3 เดือน
อ๋อ
ก็พอเบาแรงไปได้เยอะเลยค่ะ
อันนี้ก็คือต้นกล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือแบบแบ่งกันเป็นพันเป็นพันเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะลูก เดี๋ยวจะให้ไปดูว่าทำยังไงต่างกันยังไง
หนูอยากรู้ว่าถ้ามีวัชพืชนี้จะกำจัด
ดูเลยลูกเห็นไหม อันนี้คือ
ใช้คนงานถอนใช่ไหมคะ
ใช่จอบ
อืม
เอ้ย
เหมือนเราเลย ถอนเนียบเลย เหมือนเราเลย
ใช่
เออ
ก็คือเวลาเดินนามาเนี่ย
แล้ว
มันจะมีทั้งเคียวทั้งมีดเนาะ
ค่ะ
เดินมาปุ๊บอะเจอก็ สับไปบ้างอะไรบ้างถอนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ค่ะ
ก็จะประมาณนั้น
สะอาดมาก
แล้วมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะทำไมถึงมาทำ เป็นเกษตรอินทรีย์
แรงบันดาลใจเหรอลูก
ค่ะ
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ต้องบอกว่าคุณพ่อเนาะคุณพ่อของแม่เนี่ย ท่านทำเกษตรเชิงเดี่ยว ตอนนั้นนี่ปลูก ถั่วเหลือง ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาไปขาย ถูกตลาดถูกแบรนด์ บอกเหมือนกับว่ากดราคาเนาะเขาก็เลยรวมตัวกันไปที่ศาลากลาง เป็นตลาดล้านนา <laughs> ในปีประมาณสามพวกเรายังไม่เกิดแน่ๆประมาณปี32เขาไปเจอ NGO กลุ่ม NGO ซึ่งก็บอกว่าอ้าวถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันมีปัญหาอย่างนี้นะ ลองไหมที่จะมาทำเราจะให้กลุ่มพวกเราเข้าไปช่วยอะไรบ้างเนาะตอนนั้นเขาก็เรียกกลุ่ม โครงการภูมินิเวศเชียงใหม่ลำพูนที่เป็นโครงการนำร่อง เข้ามาศึกษาในพื้นที่นี้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งทีนี้พอเริ่มมาทำ แบบนี้เนี่ย2 ปีแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลย แคลนแคลนติดสี ก็ อันหนึ่งที่เราต้องทนกันแล้วก็มีการวางแผนในช่วงไหนเราจะปลูกอะไรยังไงค่ะลูกเขาก็มาสอนวิธี คือรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมักทำ ทุกเรื่องที่ใช้ทดแทนสารเคมีค่ะ แม่ได้ผันตัวเองจาก แม่เป็นช่างเย็บผ้าช่างเสริมสวยสารพัด ก็พอตอนหลังมาก็เลยมาลงเป็นเกษตรเต็มที่เนาะ อันนี้ข้าวแก้วล้านนาที่แม่บอกหนูว่ามันเม็ดใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้เป็นที่นิยมมาก มี ต้องบอกว่าแม่ ขายออนไลน์ด้วย แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรคะพ่อค้าคนกลางเนาะที่มาช่วยอาสาช่วยกลุ่มช่วยแม่ จำหน่ายในต่างประเทศ เขาได้ออเดอร์มาก็ข้าวแก้วของเราก็ตอนนี้ เดินทางไปต่างประเทศแล้วด้วย <laughs> ส่ง ฮ่องกงกับ สหรัฐ
มันจะหนืด
ราคาที่ขาย
ตอนนี้กิโลกรัมละ100 บาทลูก
อืม
100คือแม่ที่แม่บอก100คือเป็นข้าวทำพันธุ์นะลูกนะ จ้ะเพราะตอนนี้มันเริ่มเป็นที่ต้องการของตลาดแล้ว
แล้วส่งออกนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ของแม่ถ้าทำส่งออกนี่ เหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้เนาะว่ามันจะเป็นพ่อค้าคนกลางที่มาช่วยอะลูกแม่ไม่ได้ส่งออกเองอะค่ะ
เออแล้วประโยชน์ที่ได้รับจากการทำเกษตรแบบนี้คือ ได้อะไรบ้างคะ
ประโยชน์ที่ได้รับเกษตรแบบนี้ ประโยชน์คือหนึ่งสุขภาพ อันที่สองก็คือ ดีต่ออะไรไหมระบบหายใจ เราหายใจได้เต็มปอดไม่ต้องหายใจเอาสารเคมีเข้าไปเนาะ มันก็เรื่องสุขภาพ รับประกันได้ว่ามาที่นี่หายใจได้เต็มปอดเนาะ
แล้วพวกน้ำหมักหรือปุ๋ยชีวภาพนี่คือใส่บ้างไหมคะ
ตอนนี้ค่ะถ้าแม่ เอา ปิ้งหญ้าเรียบร้อยเนาะ ก็จะใส่น้ำหมักชีวภาพลง100 ซีซีต่อน้ำ จริงๆถ้าตามสูตรก็คือต่อน้ำ1โบโด20 ลิตรถังหนึ่งเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วฉีดพ่นแต่แม่ไม่ฉีดพ่นละเพราะว่า มันจะมีแต่ละจุดแต่ละจุดให้ปล่อยอยู่ในนาเนาะก็ไปปล่อยเป็นจุดๆๆๆไปอย่างเงี้ยค่ะลูก ก็จบเลย พวกโรคแมลงแต่มันก็ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นสำหรับแม่เท่าไหร่นะเพราะเนื่องจากว่าเราทำอย่างนี้เนี่ย เท่าที่ผ่านมาเนี่ยต้นข้าวมันแข็งแรงลูก มันต้องต่อสู้เองเนื่องจากว่ามันไม่ได้กินปุ๋ยแบบเร่งให้เขาโตเร็วอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีความแข็งแรงต้านทานโรคอยู่ในตัวก็จะแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างเงี้ยให้ระบบนิเวศมันจัดการกันเองเนาะมีพวกปลาพวก กบเขียดเยอะแยะมากมาย ถ้ามีตัว แมงมีปีกเล็กๆพวกเพลี้ยกระโดดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ระบาดเกินไปพวกนี้จัดการให้แม่ได้
แล้วเมล็ดพันธุ์นี่คือไปเอามาจากที่ไหนคะ
เมล็ดพันธุ์แม่ก็บอกว่า ด้วยความที่เป็นอินทรีย์ของพวกเราเนี่ยเดี๋ยวจะโดนแบรนด์อีกนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนแบรนด์อีกนะเขาจะให้ซื้อแล้วนะ ก็เราเก็บพันธุ์เองพอ ในเครือข่ายว่าวันนี้แม่ปลูกสายพันธุ์นี้นะปลูกที่นี่แปลงนี้นะ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนในเครือข่ายก็จะมาแบบ ขอบ้างได้ไหมขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไม่เอาตังค์ เอาไปฝากก่อนแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย พอเก็บเกี่ยวปุ๊บขอให้เรา เป็นพันธุ์ต่อ คัดเลือกพันธุ์มาแล้วมาคืนให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว งบประมาณทั้งหมดประมาณแบบ13เอ้ย10กว่าไร่นี่คือใช้งบประมาณไปเท่าไหร่คะ
ถ้าจ้างปลูกเนาะ เอาเฉพาะค่าแรงปลูกนะคะลูก ค่าแรงปลูกเนี่ยถ้าเราจ้างเขาปลูกทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เขาคิดไร่ละ 1,000 ปีที่แล้วยัง 1,300 ปีนี้ 3,600เอ้ย1,000ขอโทษไร่ละนะคะไร่ละ 1,300ในปีที่แล้วแต่ปีนี้เนี่ย 1,600แต่แม่ ถามว่าแม่ลงทุนขนาดนั้นไหม ก็ทำเองเนาะก็จะมีต้นทุนของค่าน้ำมันลูกค่าน้ำมันรถไถค่าน้ำมันรถตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าแล้วก็จะมี ค่าน้ำมันรถปลูก3อย่างนะคะ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าคนที่จดเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยไม่อยู่ แม่ก็จะใช้วิธีเนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียบเรียงเดี๋ยวพวกเราช่วยด้วยละกันแล้วส่งมาให้แม่หน่อยละกันเพราะแม่ก็ต้องทำอยู่เหมือนกันว่าต้นทุนการผลิตของแม่เท่าไหร่เงี้ยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแม่จะไปสรุปตอนที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ถึงจะมารวมอย่างเงี้ยค่ะลูก ค่ะ
แม่คะถ้าแบบสมมติว่าเราเริ่มทำเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแบบ กี่ปีคะถึงจะแบบเห็นผลจริงๆแบบโดยแบบ
แม่ให้หนูเลย3 ปี ต้องมั่นๆนะใจต้องแบบเต็มที่นะนี่แหละถึงแบบบอกว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันอยู่ที่ใจ เราถ้าเราเขวไปเขวมาอุ้ยไม่ไหวแล้ว มันจำเป็นต้องใช้ลูกก็ต้องเรียนหนังสือค่าหอก็ต้อง ค่ารถก็ต้องผ่อนอย่างเงี้ยค่ะลูก อันเนี้ยมันจะทำให้เราแบบเขวไปเนาะแต่ถ้าพื้นที่ของสมมติว่าคนที่อยากจะทำใหม่ๆเนี่ย มีพื้นที่ เอาสัก5 ไร่ก็พอ5 ไร่เนี่ยอย่าทำทั้งหมด แบ่งก่อนลูกแบ่งเริ่มตั้งแต่1 ไร่พอ อันเนี้ยอินทรีย์นะ อันเนี้ย ยังเอาพอประมาณว่าปลอดภัยไปก่อนไม่ถึงกับอินทรีย์เนาะ เราไม่ใช้สารเคมีอื่นก็ได้แต่ว่า เรื่องปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอนุญาตให้ใช้อยู่ในระยะที่ ต้น เรายังปรับเปลี่ยนไม่ได้เรายังจำเป็นต้องใช้ ปัจจัยหลายๆอย่างอยู่อย่างนี้เนาะ ก็สามารถใช้ได้อยู่